โอ้โห คุณผู้ชมครับ สงกรานต์ไทยปีนี้ ถนนข้าวสารเริ่มแล้วนะครับ คนแน่นเลยครับ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ แห่เล่นสงกรานต์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ถนนข้าวสารนะครับ และที่สีลมก็เริ่มวันที่ สิบสาม ติดตามฟังรายละเอียดได้ใน อี พี นี้นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ TNS Thailand Now วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สงกรานต์หลายที่ก็มีการเริ่มเล่นน้ำสาดน้ำกันแล้วครับ โดยในคลิปนี้ครับ แอดมินมีข่าวที่น่าสนใจจากถนนข้าวสารนะครับ คึกคักเลยทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ก็พากันแห่เล่นน้ำสงกรานต์นะครับ พร้อมกับคุมความปลอดภัยนะครับ ตั้ง ซี ซี ที วี สแกนใบหน้า เจ้าหน้าที่ก็รักษาความปลอดภัยกันอย่างเต็มที่ครับ สำหรับปีนี้ในพื้นที่ถนนข้าวสารนะครับ ก็มีการจัดงานสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ก็ทยอยไปเล่นน้ำสงกรานต์กันตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาแล้วนะครับ รวมถึงพื้นที่บริเวณโดยรอบ ตั้งแต่แยกบางลำพู ถนนจักรพงษ์นะครับ ถนนตะนาว ถนน สิบสาม ห้าง ถนนไกรศรี และถนนราชบุตรีนะครับ บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความคึกคัก รวมถึงมีการตั้งแผงค้าตลอดริมถนน และก็มีการฝากมานะครับว่า ขอให้ทุกคนนะครับ ขอให้มีความร่วมมือ ประชาสัมพันธ์เทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับ เทศกาลแห่งความสุข อยากให้ทุกคนนั้นมีแต่ความสุข ความสงบ ปลอดภัย จึงขอให้นักท่องเที่ยวนะครับ แต่งกายด้วยความเหมาะสม ไม่แต่งตัวโป๊ ไม่ล่วงละเมิดสิทธิ์ของคนอื่น งดเล่นแป้ง และพ่อค้าแม่ค้านะครับ งดจำหน่ายเบียร์กระป๋องแช่เย็น เพื่อให้เป็นระเบียบปฏิบัติในทิศทางเดียวกัน สำหรับงานสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารนะครับ ข้าวสาร World Water Festival ยูเนสโก สองพันยี่สิบสี่ จัดโดยสมาคมผู้ประกอบการธุรกิจถนนข้าวสาร จะจัดตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะครับ วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจที่สน.ชนะสงครามนะครับ ก็ยังมีการจัดดูแลความปลอดภัย โดยเน้นในเรื่องของ ห้า ปอนะครับ นั่นก็คือ ปลอดฉีดน้ำใหญ่ ปลอดแอลกอฮอล์ ปลอดโป๊ ปลอดแป้ง และประหยัดน้ำนะครับ รวมทั้งยังนำเทคโนโลยี เอ ไอ นะครับ ตรวจสอบคนเข้าและออก และตรวจสอบพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆด้วย ถือว่าเจ้าหน้าที่ก็ให้ความปลอดภัยอย่างเต็มที่นะครับ ยังไงทุกคนที่ไปที่ถนนข้าวสารก็ดูแลความปลอดภัยของตัวเองด้วย แอลกอฮอล์เป็นสิ่งสำคัญนะครับ ไม่ดื่มจะดีที่สุด ส่วนที่สีลมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของกิจกรรมเล่นน้ำแบบสนุกสุดเหวี่ยงนะครับ โดยก็มีการเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน ซึ่งก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ก็เริ่มไปเล่นน้ำกันบ้างแล้วนะครับ ในช่วงค่ำวันนี้ สงกรานต์ที่ถนนสีลมครับก็จัดโดยผู้ประกอบการธุรกิจย่านสีลมนั่นแหละครับ ร่วมกับสำนักงานเขตบางรัก และกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ร่วมใจเนรมิตถนนสีลมแบบช่ำๆทำให้เมืองมีชีวิตชีวา ส่งเสริมให้ประชาชนออกมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างปลอดภัย และมีความสุขนะครับ ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ เมษายน ตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา บริเวณปิดถนนสีลมครับ คือทางเข้าและทางออก ตั้งแต่สีลมซอยสอง ถึงแยกนรารม แยกสีลมนราธิวาสนะครับ ระหว่างทางประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ เมตร สำหรับกิจกรรมไฮไลท์ในวันพรุ่งนี้ครับ สิบสาม เมษายน ก็มีการจัดขบวนส่งน้ำพระพุทธรูป และรูปขบวนด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับ โดยใช้รถบรรทุก หกถึงสิบ ล้อ จำนวน สี่ คันครับ ตั้งแต่เวลา สิบห้าถึงสิบหก นาฬิกา และการจัดกิจกรรมบนเวที บนถนนสีลมนะครับ บริเวณหน้าธนาคารกรุงเทพ จำกัดมหาชน และการประกวดนางงาม แอล จี บี ที การแสดงด้านศิลปะวัฒนธรรมครับ ในวันที่ สิบสาม เมษายน ตั้งแต่ สิบห้า นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกาของวันพรุ่งนี้นะครับ ส่วนวันที่ สิบสี่ เมษายนครับ มีการจัดกิจกรรมบนเวทีด้านศิลปะวัฒนธรรมเช่นกัน การแสดงดนตรีร่วมสมัย การแสดงโชว์จากศิลปินที่มีชื่อเสียงนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบห้า นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา กิจกรรมรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน และร่วมรับประทานอาหารกับผู้สูงอายุนะครับ พร้อมกันนี้ยังมีมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินนักร้องลูกทุ่งชื่อดังครับ เช่นหญิงลีศรีจุมพล และโชว์จากนายมงคล และวันดรีม รวมไปถึงการจัดเต็มร้านอาหาร ของกินร้านค้าเด็ดๆร้านดังนะครับ ขบวนสตรีทฟู้ดกว่า ห้าสิบ ล้านตลอดเส้นทางด้วย ถ้าใครไปก็รับรองว่าไม่อดหิวไม่อดตายแน่นอนนะครับ มีของกินกันเยอะแยะมากมายเลย จากกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ เรามาที่ภาคอีสานครับ กับมหาสงกรานต์อีสานหนองคาย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สืบสานประเพณีตามฮีตสิบสอง ของภาคอีสานนะครับ ภายใต้คอนเซปต์ของสงกรานต์ผ้าขาวม้า สมมาหลวงพ่อพระไสย จนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนเลยนะครับ เพื่อสืบสานประเพณีตามฮีตสิบสอง ของชาวอีสาน ทางสำนักงานอุดรธานีนะครับ จึงจัดงานมหาสงกรานต์อีสานหนองคาย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้คอนเซปต์สงกรานต์ผ้าขาวม้า สมมาหลวงพ่อพระไสย เพื่อเป็นการสืบทอดประเพณี พิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสย และแห่สรงน้ำตามอัตลักษณ์ ประเพณีโบราณกับขาวม้า มหามงคลนะครับ หนึ่งปีมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งก็เป็นพิธีกรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนาน ของความศรัทธาของลูกหลานหลวงพ่อพระไสย โดยงานมหาสงกรานต์อีสานหนองคายในปีนี้นะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน ไปจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายน ที่วัดโพชัย พระอารามหลวงนะครับ ซึ่งในวันพรุ่งนี้วันที่ สิบสาม ครับ จะมีพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยลงจากพระอุโบสถ และได้เสนอกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว สายศรัทธาที่ห้ามพลาดนะครับ ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ คือพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยขึ้นประดิษฐานบนพระอุโบสถ รวมถึงยังมีขบวนแห่นางสงกรานต์ด้วย โดย Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม อย่างแอนโทเนียโพซิลนะครับ รวมไปถึงการแสดงแสงสีเสียงมากมาย และกิจกรรมออกร้านจำหน่ายสินค้าและผ้าขาวม้าของดีเมืองหนองคายนะครับ และก็ดีนะครับ งานนี้ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจมากๆ เช่นกิจกรรมฟ้อนถวายองค์หลวงพ่อพระไสยห้ามพลาดกับขบวนอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยจากพระอุโบสถนะครับ แห่รอบตัวเมืองหนองคาย เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวนั้นได้สรงน้ำองค์หลวงพ่อด้วย และมากันที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ โหมโรงกันตั้งแต่ต้นเดือนเมษายนเลย สำหรับสงกรานต์ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรืองานป๋าเวณีปีใหม่เมืองเจียงใหม่นะครับ โดยในปีนี้ก็แม้ว่าจะมีเรื่องปัญหาของฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการจัดงานเทศกาลประเพณีที่ยิ่งใหญ่แบบนี้นะครับ แถมยังมีความพิเศษและกิจกรรมไฮไลท์ที่ต้องห้ามพลาดอีกหลายอย่างครับ ที่เรียกว่าใครมาเที่ยวเชียงใหม่หรือคนเชียงใหม่ หรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่แวะมารับรองว่าฉ่ำคุ้มกันแน่นอนครับ ส่วนกิจกรรมทั้งหมดจะมีอะไรบ้าง หนึ่งคือไฮไลท์พิเศษของปีนี้เลยครับ คือมีการจัดประกอบพิธีจุ่มน้ำศักดิ์สิทธิ์ ณ วัดพระธาตุดอยสุเทพ สำหรับสายบุญห้ามพลาดเลยนะครับ ได้มีการอัญเชิญน้ำจากแหล่งสำคัญ เก้า แหล่งของจังหวัดเชียงใหม่ ผ่านการปลุกเสกมาแล้ว จำนวน หนึ่งหมื่น กว่าขวด เพื่อนำมาแจกจ่ายให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วกิจกรรมไฮไลท์ก็จะเน้นไปที่พิธีการทางศาสนานะครับ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมล้านนา สาธิตการทำอาหารพื้นเมือง กิจกรรมก่อเจดีย์ทราย การแข่งขันลาบพื้นเมืองด้วยนะครับ ยังไงแต่ละทุกที่แต่ละจังหวัดนะครับ ก็ต้องมีของดีของเด็ดของตัวเองอยู่แล้ว ก็ต้องมีการจัดกิจกรรมสงกรานต์ในตัวจังหวัดนะครับ ในตัวอำเภอ ก็อยากให้ทุกคนเข้าไปเยี่ยมชมเข้าไปเที่ยวในเทศกาลสงกรานต์ของเรานะครับ หนึ่งปีมีครั้งเดียวครับ ในช่วงเดือนเมษายน ออกไปจับจ่ายใช้สอยออกไปเที่ยวกับพ่อแม่พี่น้องกับญาติสนิทมิตรสหายนะครับ อย่างที่สำคัญเลยที่บอกว่าคือแอลกอฮอล์นะครับ อยากให้ไม่ดื่มเลยจะดีกว่า ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะครับ เดินทางในช่วงปีใหม่ ทั้งทุกคนที่เดินทางกลับบ้านจากที่ทำงานนะครับ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัย เมาแล้วห้ามขับนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็มีข้อมูลมาฝากเพียงเท่านี้แหละครับ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแอดมินด้วย สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ